สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Dinkum ใน part ที่ เก้า แล้วนะครับ และใน part นี้นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปลงเหมืองรัวๆเลย แล้วก็นี่ครับ เมื่อวานผมเก็บมาได้นะ ก็คือ อ้าว ไม่ ไม่นะ อุตส่าห์เก็บมาได้นะ pick up มันได้เปล่า ทำยังไงอะ โอ้ไม่ คน ruby ผมค้าง เออ ruby ไปค้างอยู่บนโต๊ะครับ อ่า นี่ได้แล้ว อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใคร กดเลย อันนี้ก็คือ ruby ที่ผมเก็บได้จากถ้ำนะครับ เขาบอกว่าขายได้ราคาแพงเลยนะ เดี๋ยวดูก่อน เมื่อวานผมจับตัวอะไรไว้ได้ครับ เก้าพันแปดร้อย เป็นจระเข้แน่นอน โอเคครับ เพื่อนๆนี่ออกจากบ้านเรามาครับ เอ่อ ผมก็ได้ทำการตกแต่งแล้วนะครับ นี่หน้าธนาคารของเรานะครับ ก็บ้านป้าเฟสนะครับ ก็ได้เปลี่ยนเป็น CK Land แล้วเป็นแลนด์มาร์กนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ส่วนนี้น่าจะเป็นคุณลุงขายเฟอร์นิเจอร์ อู้ว้าว เฮ้ย วันนี้ของดีนะเนี่ย อันนี้เป็นตะกร้าครับ <laughs> เราซื้อไว้ก็ได้นะ หรือเปล่า ไม่รู้ว่าซื้อไว้ทำอะไร ใส่ผลไม้ได้ไหม มันน่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์เฉยๆนะครับ ไม่น่าจะเป็น item นะ แต่ซื้อก่อนแล้วกันนะครับ เอาซื้อไปวางไว้ที่บ้านนะ แล้วเตียงราคาเท่าไหร่ครับลุง เฮ้ย เตียง สองพัน เองนะ ซื้อซื้อซื้อ อ่า ลุงต้องการอะไรบ้างครับวันนี้ เฮ้ย ลุงมีหมวกมาขายครับ ในราคาพันหนึ่งนะ โอเค ซื้อมาเลยครับ ขอบคุณครับลุง อ่า เดี๋ยวลองหมวก นิดนึงแล้วกัน เฮ้ย โอ้โห ไง เป็นหมวกกันฝนนะครับ เฮ้ย น่ารัก น่ารัก เหมาะกับรอง รองเท้าเลยนะ เหมาะสมกับรองเท้าเราเลยครับ อ๋อ แล้วก็อันนี้นะครับ หลังจากที่เราสร้างไอ้ศูนย์กลางชุมชนเสร็จแล้วนะครับ ป้าเฟสเขาก็จะให้เรามานะครับ เป็นจิงโจ้สีทองอันนี้เลยครับ อ่า ผมก็ออกแบบตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้คนใหม่ที่มาอยู่บ้านเราครับ เป็นคนขายต้นไม้นะ เขาก็จะเปิดร้านตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ถึง สี่โมงเย็นนะครับ แล้วก็หยุดวันศุกร์นั่นเอง นี่ครับ คนนี้นะ ขายต้นไม้ดอกไม้เรนนี่นะครับ อ่ะ เรากดคุยกับเขานะครับ แล้วก็อาจจะทำงานบางอย่างให้เขาก็ได้นะครับ โอเค อุ๊ย เขาต้องการ โอเคได้ครับ เดี๋ยวไปทำให้นะ ยังไงผมก็จะไปออกไปหากุญแจอยู่แล้วนะครับ วันนี้การลงเหมืองของเรารอบนี้เราจะต้องร่ำรวยนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับคุณป้าก่อนนะครับ เราอยากดูไลเซนส์สักหน่อยนะครับ เกี่ยวกับไลเซนส์ที่เราพอมีตังค์ซื้อนะ อ่า ผมก็เอาเลี้ยงวอมแบทมาเลยก็ได้นะครับ หนึ่งพัน นะ โอเคครับ นี่เป็นที่อยู่ของวอมแบท วอมแบท วอมแบทเลย วอมแบทนะครับผม อ่ะ โอเค โอเค เราได้เตียงใหม่ ก็เก็บเตียงเก่าไปเลยนะครับ แล้วก็เอา เตียงใหม่วางเลยนี่ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ อ่ะ ตู้วางตรง ปลายเตียงก็ได้ครับ เพื่อเหมือนกับว่ากั้นห้องอะไรอย่างเงี้ยนะ ออกเดินทางดีกว่าครับ ตามหาสิ่งที่เราต้องการ เอามาดูราคารูบี้กันดีกว่าครับ เท่าไหร่ครับ รูบี้ของเรา ห้ากรัม หนึ่งแสน โอ้ my god รูบี้หนึ่งแสนบาทนะครับ โคตรเยอะ อ่ะ โอเคนะครับ วันนี้ผมจะใช้เวลาทั้งวันในการ ไปตามล่าของนะครับ เพื่อที่จะทำการ หากุญแจนะ แล้วผมจะเอาไอ้ อุปกรณ์ตรวจไปด้วยนะครับ เนี่ยเอาไปใช้มันพังนะ เฮ้ย โอ้โห นี่ผมได้สาหร่ายเคลมา ได้แว่นมาใหม่ด้วยครับ แว่นอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย โอ้โห แว่นจอมโจร ผมชอบแว่นเด็กเนิร์ดมาก่อนนะครับ ใส่แว่นเด็กเนิร์ดแล้วกัน แว่นจอมโจรนี้ เก็บไว้ก่อน เนี่ยพื้นตรงนี้ครับ มันไม่มีซิกแนลเห็นปะ แต่มันก็ยังเจอนะครับ อืม เนี่ย เห็นไหม คือบางทีเราอาจจะไม่เห็นค่าของไอ้เครื่องตรวจจับแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วมันยังมีค่าอยู่นะครับเนี่ย อุ้ย เมื่อกี้มันตรวจจับจระเข้ได้เหรอ จระเข้ อุ้ย จระเข้สองตัว ผมว่า ผมจะต้อง เอามันกลับบ้านแล้วล่ะ มีวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราไม่ต้องสู้กับจระเข้เลยนะครับ ก็คือเราลากมันมา เนี่ย ลากมันมา ให้เจ้าตุ๊กแก นี่มันนี่ ลากมันเข้ามาในเมืองเนี่ย ไม่ต้องสู้ให้เปลืองเลยนะครับ วางแล้วก็เดินเข้ามา เรียบร้อยครับ แล้วก็หยิบ แล้วก็โยน แค่นั้นเอง <laughs> แล้วก็เตรียมอันต่อไปครับ เมื่อกี้ผมเจอจระเข้อีกตัวหนึ่งนะ อยู่ตรงนี้แหละ นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว มานี่ มานี่ จระเข้น้อย ตามฉันมา โอ้ แมวสาวน้อย แกตกเป็นเหยื่อของฉันแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค จับหยิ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 บ อุ้ยหยิบไม่ทัน หยิบไม่ทันแล้วก็โดดได้ครับ โอ้ยโอ้ยโดนกัด โอเค มามามา เข้ามา เข้ามา เอ้ย มานี่ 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 อย่าซน อย่าซน นี่ เรียบร้อย แค่นี้ก็ได้แล้วครับ หมื่นหกวันนี้ หลอมหลอม เนี่ยป่ะ จะสังเกตว่าตรงนี้มันก็ไม่มีไอ้กากบาทบอกนะครับ แต่ว่าเราขุดได้เห็นไหม มีของเหมือนกัน เฮ้ย ผมเจอตัวที่สามว่ะ จระเข้ มานี่ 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 ถ้ามันอยู่ใกล้ๆบ้านเราก็ลากเข้าบ้านเนี่ยครับ มัน มันง่ายกว่านะ โอ้โหวันนี้ได้จระเข้สามตัวเลยว่ะ เรียบร้อย บินไปนะเจ้าจระเข้เดี๋ยวเจอกัน เนี่ยครับ พื้นที่ธรรมดาตรงนี้เห็นปะ มันก็ไม่มี สัญญาณเหมือนกันครับ เนี่ยแต่มันก็ขุดได้นะเห็นปะแสดงว่าเราก็ยังต้องใช้อยู่นะ นี่ครับ เป็นถังก็มีนะ เป็นถังแบบเป็นถังเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีแบบว่ากากบาทบอกไว้นะ นี่ครับ หรือว่าจะเป็นแบบใต้น้ำเนี่ยตรงนี้เห็นปะ มันไม่มีกากบาทบอกนะครับ นี่ เฮ้ย โอ้โห แล้วของดีด้วย อันนี้ขุดไม่ได้ ถ้าสมมุติว่าเราขุดไม่ได้เนี่ย เราต้องเอาไอ้ที่ขุดครับ ถมมันลงไป ชึบ เนี่ย ให้มันขึ้นมาเห็นปะ มันก็ขุดเนี่ยก็ถมมันไปอีก เอ้ย อ่ะ ทีนี้มันก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้ว ก็ทำให้เราสามารถที่จะขุดได้แล้วนะครับ ได้มาแล้วนะ กุญแจทอง โอเค ไปหามาอีกเพิ่มเติมอีกสักหน่อยแล้วกันครับ จระเข้มาอีกแล้วโถ่เอ้ย นี่แน่ ตายซะไอ้เจ้าจระเข้ โอเค แล้วก็ขุดมาถึงเย็นแล้ว กลับดีกว่านะครับ แล้วก็เตรียมตัวไปลงเหมืองวันพรุ่งนี้เช้าครับผม ข้อดีของการช่วยใช้เครื่องช่วยสแกนอันนี้นะครับ มันจะ มันจะดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะ หาของใกล้ๆบ้านได้นะครับ เนี่ยไอ้เครื่องเนี้ย เราจะหาของใกล้ๆบ้านได้นะครับ ถ้าเกิดว่า เราไม่ใช้เนี่ย เราจะต้องไปเดินหาไอ้จุดที่มันว่า ไอ้จุดกากบาทนะครับ ที่มันก็อาจจะไกลออกจากบ้านไปนะครับ อ่ะ เราซื้อไอ้ ป้ายลงเหมืองไว้ด้วยนะครับ โอเค นี่ตังเรามี เยอะอยู่นะ ไหนไปดูว่าปูที่ผมเก็บมาได้สามารถบริจาคได้หรือเปล่า ไม่ได้แฮะ อ่ะ เอาตังใส่ตู้กาชานะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปจัดของนะครับ เตรียมลงเหมืองพรุ่งนี้กันดีกว่า อย่างแรกผมจะเอาไอ้เนื้อจระเข้ไปนะครับ เนื้อจระเข้ เยอะเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะเอาของพวกนี้ไปเก็บ เอากุญแจมา เดี๋ยวลืมอีก <laughs> เอากุญแจมานะครับ แล้วก็ของพวกนี้ไปเก็บให้หมดเลยนะ อ่ะ อุปกรณ์ที่เรายังไม่ต้องเอาไปก็มาเก็บในนี้ก่อนแล้วกันนะครับ พลั่วไม่ต้องเอาไปมั้ง เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ อาหารไก่เก็บไว้ก่อน โอเค ผมต้องเอาขวานไปไหม เอาขวานไปอันนึงก็ได้ครับ นี่นะครับ แล้วก็ผมได้เชนซอมาจากการเปิดไอ้ ถังขยะรีไซเคิลนะครับ มีคน ทิ้งไว้ให้นะ โคตรดีเลย แล้วผมเอาไอ้ iron pickaxe ไปอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ นอกนั้นเป็นหอกนะ หอกก็ ทำ damage ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอา ค้อน ค้อนก็ใกล้พังแล้วนะ ก็ใช้ได้อยู่นะ มีหอกกับค้อนอยู่ครับ แล้วก็ไอ้พลั่วนี้ เอาติดตัวไป ไหม หรือว่าเก็บไว้ก็ได้ครับ เก็บไว้แล้วกัน เอาขวานไปอันนึงนะครับ แล้วก็อาหาร บัวรดน้ำเก็บไปเลย นี่ผมเก็บ เอ่อ แว่นตาไว้ในนี้หมดแล้วนะครับ นี่ผมจัดเรียงไว้อย่างดีนะครับ ก็จะมีกางเกงเสื้อ อันนี้เป็นกางเกง เสื้อนะครับ แล้วก็รองเท้า หมวก แล้วก็สุดท้ายเป็นแว่นตานะครับ ไอ้หมวกไฟผมว่าเดี๋ยวรอทำที่ชาร์จได้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยเอามาเล่นนะ ถ้างั้นนอนดีกว่าครับผม ตื่นเช้าแล้ว วันนี้เดี๋ยวเราจะออกไปลุยกันนะครับ ดูเก็บของก่อน ได้จระเข้มาสามตัวเมื่อวาน ไก่กินข้าวยัง ไก่ยังไม่กินข้าวนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปลงเหมืองเลยนะครับ เช็คไอ้นี่ก่อน โอ้ ได้ pickaxe มาครับ โอเค อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสามอันที่เราจะเอาไปนะครับ นี่นี่นี่ โอเค ทิ้งไปสองอัน เอา pickaxe ออกอันนึงก่อน เอาอาวุธออกอันนึงก่อน เอาอันนี้ออกแล้วกันนะครับ เตรียมตัวไป อ่ะ กล้องถ่ายรูปเอาไปเก็บด้วยนะครับ เกือบลืมเลย เอาละมา พร้อมแล้วนะครับ มีทั้งอาวุธนะครับ มีทั้งไฟนะครับ มีทั้งที่จับสัตว์ อ่ะ โอเค เรียบร้อยไป ลุยกันดีกว่า รอบนี้ไม่น่าจะพลาดอะไรแล้วนะ พลาดมาหลายทีแล้วเสียตังค์มาเยอะแยะนะครับ ตอนนี้ผมมีตังค์สองแสนแล้ว รวยแล้ว อุ้ย มาถึงก็เป็นเขตเห็ดไฟเลยนะครับ โอ้ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ตรงนี้มีแร่ครับ แต่ไม่รู้แร่อะไรนะ ทำไมคอมผมมันมืดจังวะเนี่ย นี่ผมเปิดแสงสุดแล้วนะ แต่ก็ยังมืดอยู่นะครับ โอ้โห มาถึงก็เจอเจ้าจระเข้เลยครับ อ่า ผมจะล่อลวงมันมานะครับ เพื่อทำการจับเจ้าจระเข้ตัวนี้ แท่ง เฮ้ย มันใกล้ตาย มันใกล้ตายนี่หว่า มันใกล้ตาย มันใกล้ตาย มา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  เรียบร้อย มันใกล้ตายอยู่แล้วครับ ใครไปตีมันไว้ก็ไม่รู้อ่ะ เก็บไว้ อ่ะ ผมต้องเอากุญแจลงมานะ เดี๋ยวผมจะเดินหาประตูนะครับ ที่จะทำการเปิดวันนี้ เย้ย มาอีกแล้วบอก ขอดูก่อนนะครับ ว่าเราจะไปทางไหนนะ โอเค เราจะไปทางฝั่งซ้ายนะครับ เย้ย โอ้ย มองไม่เห็น มองไม่เห็น มืดจัด เนี่ยผมล่อมันในล่อไอตัวหมีมาใกล้นี่ครับ ผมจะทำสังเวียนในการต่อสู้กับมัน มา โอ้ย กินเนื้อจระเข้ก่อนแป๊บ ผมรำคาญค้างคาวจัง นี่ไงค้างคาวเยอะนักเหรอ เยอะนักเหรอ นี่แน่ ล็อกหลบครับวิ่งวน แล้วก็ดักรอ วิ่งวนแล้วก็ดักรอ เอาพ่นเหรอพ่นเหรอ พ่นเหรอพ่นเหรอ อ้าอ้าอ้าว อ้าวทำอะไรไม่ได้อุ้ยโดนอีก มานี่มานี่ เรียบร้อยตัวนี้แพงตัวนี้แพง เก็บกัน กินเพิ่มเลือดแป๊บนึงครับ ไอ้ ทอสมันน่าจะตีได้นะ <laughs> พี่เอาทอสตีค้างคาวซะเลยนะ ตรงนี้มีแร่นะครับขุดแร่กันหน่อย โอ้ แล้วก็มีจระเข้ตัวหนึ่งครับ แล้วผมเหลือกับดักอันสุดท้ายแล้ว นี่ล่อมันมาเรียบร้อย เฮ้ยมันยังแข็งแกร่งอยู่เลยตัวนี้ โอ้ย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  เดี๋ยวก่อนนะครับล่อมันล่อมันไปก่อน มานี่มานี่ วันนี้มันยังเลือดเต็มอยู่เลยครับ แต่ต้องฆ่าค้างคาวก่อนรำคาญค้างคาว นี่นี่ล่อมาแถวนี้ครับ ตั้งสังเวียนก่อนตั้งสังเวียน ตั้งสังเวียนสู้ ผมก็นึกว่ามันจะเลือดหมดเหมือนไอตัวเมื่อกี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ มันพ่นพิษว่ะ มันติดพิษว่ะ เย้ยมันพ่นพิษอีกแล้ว ติดยังติดยังเรียบร้อย ผมจับครบสามกล่องอะนะ ผมต้องออกเดินทางแล้วอะผมจะไม่ผมจะไม่ฆ่าตัวอะไรแล้วนะ เดินทางดีกว่าครับผมจะหา ห้องลับ ในสุสานลับที่นี่ เฮ้ยตรงนี้มีซากรถว่ะ มันจะทุบได้นะครับ มาทุบได้จริงด้วย โอ้โหได้ได้ล้อมาเพียบเลยครับ ล้อรถ ตรงนี้มีแร่นะครับมาขุดหน่อยแล้วกัน เดี๋ยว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  ค้างคาวค้างคาว ผมได้ยินเหมือนเสียงตัวอะไรไม่รู้มานะครับ แต่ขอขุดแร่กันแล้วกัน ทางนี้เหมือนไม่มีอะไรแล้วนะเดี๋ยวลองไป ฝั่งนี้ดูครับ โอ้ ตรงนี้แร่เพียบเลยครับ แร่ตรงนี้เป็นแร่ไอรอนนะครับเออดีดีดี แต่ว่าผมว่าต้องรีบไปแล้วแหละเพราะว่าผมยังไม่เจอ ไอ้ประตูลับเลยนะครับ โอ้บ่ายสองแล้วนะครับเพิ่งได้แต่แร่ไอรอนนะเนี่ย เฮ้ยผมเจอแล้วนี่ไง ฆ่าค้างคาวก่อน โอ้โห แล้ว โอ้โห แล้วไม่ได้เจอแค่ ไม่ได้เจอแค่ค้างคาว โอ้โห ไอหมีดำ ไอหมีดำ รำคาญค้างคาวจัง เออ เอาค้างคาวก่อนนะครับ ไอหมีดำนี่ก็ฆ่าทิ้งไป เอาดิ เอาดิ ก็พ่นดิ ก็พ่นดิ พ่นดิ หืม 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 โอเค กินอาหารเพิ่มเลือดก่อน ตัวติดไฟ อ้าว ตัวติดไฟหัวใจติดเธอ โอเคครับ เข้าทางไหนดูก่อนนะ น่าจะฝั่งนู้นนะครับ เข้าได้เปล่าวะ ต้องขุดไปเหรอ ผมต้องขุดไปวะ เฮ้ย ผมเจอฟอสซิลว่ะ โห ฟอสซิลนี่แพงนะครับ แต่จะขนกลับไปยังไงเนี่ย อยู่ไกลซะเหลือเกิน ผมยกไปด้วยดีกว่า ยก ยกฟอสซิลไปด้วย อ่า เปิดประตู ดูว่าเราจะได้ของอะไรดีๆหรือเปล่านะครับ โอ้โห iron pickaxe ก็ยังดีนะ เออ iron pickaxe ก็ยังดีครับ นอกนั้นเอาไหม slingshot เอาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยทิ้งภายหลังนะ แล้วก็อย่าลืมปิดไฟให้เขาด้วยนะ โห มันอยู่ไกลจากบ้านเรามากเลยอะ ถ้าผมเอา ฟอสซิลกลับไป ซึ่งผมก็อยากเอาไปอยู่นะ ถ้าผมเอาฟอสซิลกลับไปด้วยอะ ลองดูครับ <laughs> ลองดูว่าเราจะกลับถึงบ้านหรือเปล่า ไป ทางนี้ไปได้ไหม ไปไม่ได้ ไปทางนี้ครับ โอ้ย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  โอ้ย ตัวอะไรมา ตัวอะไรมา ไม่ อย่ามายุ่งกับฉัน เฮ้ย ผมกลับมาได้ว่ะ ผมเอาฟอสซิลกลับมาได้ โอเค รวยแล้ว ฟอสซิลกลับมาแบบนี้ โอเค ทีนี้ผมก็จะเดินทางไปข้างบนนะครับ ดูบ้างนะ ยังเหลือเวลาอยู่บ้างนะครับ โอ้ อันนี้เจอเลย เจอแบบ เจอแบบเปิดเข้าไปได้เลยครับ โอ้โห iron pickaxe ที่ใกล้แตกแล้วด้วยนะ เออ เอามาใช้แทนอันนี้ไหม ไม่คุ้มเลยเชียร์อันนี้ อยากได้ ruby จังเลยฮะ ถ้าได้ ruby ก็หลายหมื่นนะครับ รถครับรถ ทุบรถก่อนนี่ เอาของเอาของ เฮ้ยเดี๋ยวลงมารอบนี้ได้ไอรอนไปเยอะเหมือนกันนะครับ โอ้ว้าว เราไม่สู้กับนายหรอก เราเกลียดนาย เราเกลียดนายว้า โอ้ค้างคาวเยอะเยอะเกินห้าตัวห้าตัวก็เยอะเกินไปห้าตัวก็เยอะเกินไป นี่แน่ โอเคได้แบทวิงมาด้วยนะจ๊ะ เฮ้ยเจออีกแล้ว โหแต่ประตูอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ประตูอยู่ฝั่งนู้นนะ เอาเข้าไปไม่ได้อะผมต้องเจาะเข้าไปว่ะ เออเออโอเคครับ สามทุ่มแล้ว ขอได้ฟอสซิลอีกสักอันได้ไหม โอเคได้อะไรเอ่ย โหได้หมวกมาครับ ก็ค้อนเหล็กนะเฮ้ยค้อนเหล็กก็ ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย โอเคปิดไฟให้เขาด้วยแล้วกัน โหผมเดินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย มีจระเข้อยู่ครับสองด้านเลย สิบโมงแล้วด้วย เฮ้ยตรงนี้ครับตรงนี้มีนะ ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้ปิดไฟด้วยโอเค เย่เปิดกล่อง โอ้โหได้ค้อนเหล็กอีกแล้วครับสองอันเลยนะ อืม slingshot เก็บมาก่อนแล้วกันนะครับเอาไปขายนะ เฮ้ยตรงนี้มีว่ะเพื่อน มีจระเข้อยู่ข้างในด้วย ผมยังไม่ได้เปิดด้วยใช่ไหม ประตูอยู่ฝั่งนู้นครับ ประตูอยู่ฝั่งนี้นะ โอเคแสดงว่าผมต้องฆ่าจระเข้ตัวนี้ว่ะ ฉันไม่ได้อยากจะฆ่านายเลยนะจระเข้แต่ ฉันอยากได้ของที่อยู่ข้างในแกต้องเฝ้าของดีไว้อยู่แน่ๆเลย โอ้โหแล้วใกล้เที่ยงคืนแล้วด้วย ผมได้เปิดประตูนี้เป็นประตูสุดท้ายแล้วนะครับ วับ เออ เออ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เออ อืม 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 โอ้ยแทงไม่โดนแทงไม่โดน โอเค ตายซะ โอ้ของเต็มครับเปิดประตูมา โอ้โหได้ของกากนะขนาดมันแบบ เฝ้าที่นี่เป็นที่สุดท้ายนะผมยังได้ของกากเลยคิดดูดิ หาปูเอ้ยปูฉันให้ไป ให้ slingshot ไปด้วยอันนึงไป เก็บเนื้อจระเข้มายังจะดีสักกว่านะครับ อ่ะแล้วห้องนี้ไม่ต้องปิดไฟก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรากลับแล้ว ได้ของมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวดูดิว่าทางกลับเราทางไหนใกล้สุด โอ้โห ผมว่าจะต้องแบบ ฝ่าไปว่ะฝ่าทะลุมั่วซั่วไปนะครับ เพราะตอนนี้มันเลทแล้ว โอ้โหแล้วมาเจอ ห้องที่ยังไม่ได้ปิดไฟ มันเข้าได้ปะเนี่ย ขอสักนิดน่ะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอเคครับ เฮ้ย รูปปั้นจิงโจ้ โอ้โหโอ้โห สวยงามครับอันนี้อะไรก็ไม่รู้เอามาอันหนึ่งแล้วกัน แล้วก็สีผมทิ้งไปเลยแล้วกันนะครับสีไม่เอานะเอารูปปั้นจิงโจ้มา โอเคเอาว่ะ รูปปั้นจิงโจ้ว่ะ กินนะเพิ่ม stamina ให้วิ่งเร็วหน่อยครับ เย้ในสุดก็มาถึงจนได้ ฮะ โอเค ไป กลับขึ้นข้างบนกันดีกว่าครับ โอเคมาถึงข้างบนแล้วเอาของไปขายดีกว่าโอเคครับมาถึงบ้านแล้ว เอาฟอสซิลเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวผมไปเอาไอ้สามตัวนั้นไปขายก่อนแล้วกันนะตัวหนึ่งไปแล้วครับตัวที่สองแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเรียบร้อยโอ้โหเสร็จสิ้นภารกิจดูของที่ได้มาดิครับเยอะมากเลยนะเนี่ยผมชอบไอ้ ตุ๊กตุ่นมันมากเลยนี่เห็นปะ เราสามารถมีตุ๊กตุ่นวางได้แล้วนะครับ คือมันจะเหมือนไอ้ตัวสีทองนั้นนะแต่ว่ามันเป็นคนละสีกันนะ เนี่ยมันจะเหมือนตัวสีทองตรงนี้เลยนะครับแต่ว่ามันแค่คนละสีกันเท่านั้นเองนะไอ้ตัวเนี้ย โอเค เดี๋ยวไปนอนดีกว่านะครับนอนข้ามคืนไปดีกว่า อ่านอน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 ข้ามวันไปเลยนะครับ เนี่ยดูดิ mining ผมอ่ะ ได้เหล็กมาทั้งหมดห้าสิบสามก้อนเลยนะครับถือว่าเยอะอยู่นะ แล้วก็เก็บไอเห็ดมา หนึ่งร้อยแปดสิบหกอันนะครับอืมเยอะอยู่นะครับ ใช้ได้ใช้ได้โอ้โหวันนี้เป็นวันรวยอีกแล้วครับเพื่อนๆ ดูดิดอกไม้ก็โตนะครับ แล้วก็ผลไม้ก็โตนะครับแล้วก็เรายังแถมยังได้ นี่จับสัตว์ทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับ อ่ะโอเควันนี้ก็เป็นการลงเหมืองยาวๆนะครับหนึ่งคลิปเลยนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นไงแต่งตัวเท่ไหม เออนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใน part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวผมขอเอาของไปขายก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆนะครับเจอกันใน part หน้าครับบ๊ายบายจ้าทุกคนจุ๊บจุ๊บ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และคอมเมนต์สติกเกอร์รูปหัวไม้เอ้ยหัวใจให้เขาด้วยนะตัวเอง